อ่านี้ นี่เป็นบรรยากาศในการฝึกซ้อม ก่อนเกมที่ปัตตานีจะพบระนองในวันพรุ่งนี้นะครับ ทางอาจารย์บูนะครับก็ให้มีการเล่น ลิงชิงบอลนะครับ เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อง่ายๆนะครับ รู้สึกวันนี้นักกีฬาเราจะมาเยอะเป็นพิเศษนะครับ นี่ครับนักเตะใหม่ของปัตตานี เอฟ ซี นะครับโจนะครับโจนาธานนะครับจากพัทลุงนะครับ ได้มาทำการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วนะครับวันนี้ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ลงสนามนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับโจ ฟรานซิสนะครับฮีโร่ของเรานัดที่เจอ โอสถสภานะครับยิงประตูชัยนะครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ ส่วนนี้ก็คือชีน่านะครับ ชีน่านะครับผู้ทำประตูแรกนะครับ ให้กับปัตตานีขึ้นนำโอสถสภา เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ อืม เดี๋ยวเราก็จะไปดูการซ้อมของระนอง เอฟ ซี หน่อยนะครับว่าวันนี้เขามีการซ้อมยังไงบ้าง